สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้น กล่อง DHL นะคะ มาส่งของ ทีแรกยายจ๋านึกว่าของขวัญคริสต์มาสมาจากบริษัททำงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วง โลกวิบวับเนาะเขาส่งของขวัญมาที่บ้านเห็นเขาบอกนะคะ นึกว่าเป็นช็อกโกแลตหรืออะไร แต่ว่ามันเบามาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่พอมาอ่านชื่อตรงนี้ โอ้ย2 กิโล พี่น้องจ๋า มาจากดอยสลันอ้าวภาษาเบลเยียมนะคะ ตื่นเต้น เพิ่งได้รับของ มาจากเยอรมนี ทายที่ทายที่ทายที่อุ้ยพูดผิดพูดถูกนะคะ <laughs> ว่ามาจากไหน โอ้สเวนเซนนะคะ เวนเดอร์คิงนามสกุลเนาะ มาจากเยอรมนีนะคะ โอ้ สุดยอดอะรักที่สุดเลยหอม กลิ่นออกมาข้างนอกเลยนะ แต่มันเบามาก มาดูกันข้างในนะ ยังไม่ได้เปิดนะ <sighs> เป็นไปได้เหรอเนี่ยอู้ทำไมน่ารักอย่างนี้ ปัดก่อนนะคะ <sighs> ของฝากจากเยอรมนี โอ้ยพี่น้อง ดูอะไรนี่ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานจากพี่เยาของเรานะคะ Nongyao เนาะเยอรมนีนะ โหมันไม่ใช่น้อยนะเนี่ย โอ้โห ดีใจยิ่งกว่าของขวัญอะไรอีกนะคะ นี่ของขวัญคริสต์มาสของยายจ๋านะคะ จาก ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจากใจเนาะขอบคุณพี่ยาวแล้วก็ขอบคุณพี่ YouTube นะคะ ที่ทำให้เรามารู้จักกัน ตื่นเต้น โอ้โหหอมมากเลยนะคะ คิดดูนะคะ กว่าจะได้กล่องใหญ่2 กิโลเนี่ย อู้มีเห็ดดำด้วย ด้านนี้เห็ดผึ้งหวานนะคะ เนี่ยกว่าจะได้เห็ด2 กิโลเนี่ยพี่น้องจ๋าสดๆอาจจะเยอะขนาดไหนพี่เขาเข้าป่ากี่รอบ โอ้ยทำไมใจดีขนาดนี้ โอ้ เต็มกล่องเป๊ะ สวยงามแห้งสวยงามมากเลยนะคะโอ้ขอกอดขอกอด โอ้มิตรภาพ YouTube นะคะ ใจนางใหญ่ยิ่งกว่าอะไรนะคะ อุ้ยหนาวก็หนาวเห็นไปเก็บนะคะ อุ้ยนางส่งเห็ดมาให้ยายจ๋า นี่ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจเนาะ ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนเลยนะคะ สุดยอด ดีใจยิ่งกว่าได้ของขวัญ <laughs> ได้กินทั้งปีเลยนะเนี่ยยายจ๋าใครจะแบ่งใครจะแบ่งนะคะ ไม่แบ่งไม่แบ่งหายากนะ <laughs> โอ้ย เนาะโอ้ยนะคะ น้ำใจนี้เนาะน้ำใจนี้นะคะขอให้พี่ Nongyao เนาะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีความสุขกับชีวิตขอให้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการเนาะขอให้ดังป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 ังแบบนี้ตลอดไปนะคะพี่เยาจ้า นะคะ หูย น้องมุยน้องมุย <laughs> เดี๋ยวน้องมุยเห็นนะคะยายจ๋าต้องขับรถไปส่งมุยไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องถามก่อนเพราะบ้านเขารื้อใหม่นะคะช่วงนี้เขาไม่ยอมให้ไปหานะคะ พูดถึงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วอีกปัญหาเหมือนกันแหละสามียายจ๋าน่ะโลกวิบวับเนี่ยไม่ขับรถออกนอกเขตนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่เลยนะคะมิตรภาพ YouTube มิตรภาพออนไลน์นะคะมีอยู่จริงเนาะ ไม่นึกไม่ฝันนะคะครั้งที่แล้วนี่ก็ฝากส่งมาทางมุ้ยแล้วให้มุ้ยมามุ้ยก็มาส่งถึงยายจ๋าเลยนะคะแต่ครั้งนี้มาถึงบ้านเลยแล้วมันเยอะมากๆดูสิ โอ้โห2 กิโลนะคะเนี่ยบรรจุเลยนะคะก็เขียนมา2 กิโลเห็ดแห้ง2 กิโลให้คิดดูนะคะ ขอบคุณไม่มีคำไหนจะพูดเนาะจะหาอะไรไปฝากพี่เยาดีละเนี่ย <laughs> โอ้ยดีใจนะคะดีใจมากๆเลยไปรษณีย์เคาะเห็นไปรษณีย์วิ่งมานะคะ เขากดออดเนาะยายจ๋าวิ่งไปเขาโยนตุ๊บไปหน้าต่างประตูเลยนะคะสมัยนี้ปัจจุบันปีนี้นี่ไม่ต้องเซ็นรับสินค้าเลยนะไม่เซ็นรับอะไรเลยนะคะโยนโตมเลยแล้ววิ่งหนีเราไปเลยนะคะไปรษณีย์ที่นี่ <laughs> กลัวติดโรคจากเราพะนะโอ้ยเนาะ วิดีโอนี้เนาะอยากบอกทุกคนว่า นะคะ ยายจ๋าไม่มีคำไหนจะพูดปีนี้เป็นปีที่โชคดี ที่ยายจ๋าตัดสินใจเข้ามาร่วม YouTube นะคะ เป็นเวลานี่ก็จะเข้า11 เดือนเนาะ7 มกรานะคะ7 มกราเต็มปีนะคะยายจ๋าก็รู้จักพี่ Nongyao มาตั้งแต่มกรานะคะไม่คิดว่าน้ำใจออนไลน์เราจะมีมากมายขนาดนี้ปีนี้ยายจ๋าได้รับเห็ดจากเจ้พาเพลินจากสวีเดนแล้วก็ได้รับจาก พี่ Nongyao นะคะยายจ๋ายังไม่มีของฝากกลับเลยเนี่ยรอหน่อยเนาะ <laughs> คงจะไม่เป็นเห็ดเพราะหาเห็ดไม่มีนะคะโอ้สุดยอด ไม่มีคำไหนเท่านะคะคำว่ามิตรภาพเนาะแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้เจอกันขอบคุณพี่ยูนะคะที่ทำให้เรามารักกันเนาะด้วยและยังแบ่งปัน สิ่งดีๆแบ่งปันดูซิเนี่ยถ้าขายก็ได้มากมายเลยนะราคาของเขาอะนะคะแต่พี่เขายังไม่เคยคิดจะขายยังส่งมาให้น้องกินนะคะนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดกับคำว่าให้นะ เป็นอะไรที่สุดยอดที่ เราได้รับจากคำว่ามิตรภาพเนาะจากออนไลน์ที่คนอื่นไม่เชื่อว่ามีจริงนะคะคนอื่นไม่เคยมั่นใจว่าจะมาถึงได้ในวันนี้นะคะนี่เป็นจุดสำคัญเนาะความสุขนะคะที่เราแบ่งปันให้กัน แค่เห็นรอยยิ้มแค่ได้พูดคุยแค่ได้เห็นหน้ากันแวบแวมก็เหมือนเป็นพี่น้องแต่ปางก่อนนะคะยายจ๋าเชื่ออย่างนั้นการให้วันนี้นะคะขอให้พี่เยาของยายจ๋าเนาะมีความสุขเนาะสมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเริ่มต้นมาอยู่ใหม่เนาะงานการก็ยังไม่ได้ทำนะช่วงนี้เก็บเห็ดนะคะแต่ว่า เนาะเราก็วางแผนและเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขขอให้ช่องพี่เยาดังปังดังปังเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเนาะใครสนใจใครสนใจไม่แบ่งนะคะไม่แบ่งนะคะพี่น้องจ้า นะคะ สุดยอดจริงๆวันนี้ยายจ๋าดีใจมากๆมีใครบ้างนะคะ ที่ คิดเนาะว่าเราจะมีความสุขทางออนไลน์ได้ขนาดนี้วันนี้ยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่านะคะพี่น้องที่ทำ YouTube ร่วมกันเนาะใครเหนื่อยใครท้อนะคะ ลองสินะลองนึกถึงถ้าวันนี้เราถอยหลังไปเราจะเหงาขนาดไหน ยายจ๋าถอยไม่ได้แล้วเพราะยายจ๋าหลงรักพี่อยู่และหลงรักทุกๆคนมาก <laughs> ถอยไม่ได้จริงๆนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเติมพลังและกำลังใจเดินหน้าต่อไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะสร้างความสุขให้กับตัวเองมากๆเนาะการให้นะคะไม่ว่าให้อะไรเราก็มีความสุขแล้วคนที่ได้รับก็มีความสุขที่สุดนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญเนาะแค่คิดอยากจะให้ใจเราก็สุขแล้วตรงนี้เรามาฝึกให้ตัวเรามีความสุขในแบบของเรานะคะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเนาะ โชคดี มันก็ไม่เหมือนกันการทำงานก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะวันนี้เรายังไม่โด่งดังให้มองซิว่าเราขาดอะไรนะคะยายจ๋าก็ยังต้องมองและพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นกว่านี้นะคะแต่ก็ภูมิใจสุขใจนะคะสุดใจและปลื้มมากในตอนนี้คือมิตรภาพที่ได้รับจาก YouTube ค่ะ วิดีโอนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวกลัวคนอื่นแย่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและขอบคุณพี่ Nongyao นะคะเยอรมนีเนาะ ด้วยรักจากใจจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ให้ไม่ให้